ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ต่อมสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่กันอีกครั้ง เพื่อไม่ให้คนในสังคมของเราเนี่ยขาดเหตุผลกันครับ
แล้ววันนี้นะคะเราจะขอเปิดประเด็นที่หลายคนในโลกออนไลน์เนี่ยเรียกร้องความสนใจ หรือที่เรียกว่าหิวแสงนั่นเองค่ะ จนทำให้สังคมเนี่ยเดือดร้อนแต่ก็ไม่แคร์สื่อค่ะพี่บอล
แบบนี้เนี่ยไม่ไหวเหมือนกันนะครับ และจะบอกว่าคนแบบนี้เนี่ยมีมากขึ้นด้วย
เป็นเพราะคนชอบดูกันมีส่วนรึเปล่าครับ คนเลยถึงเป็นกันเยอะขึ้น
ก็จริงนะคะ เราจึงไม่ควรให้ความสำคัญกับคลิปหรือคอนเทนต์ที่ทำให้สังคมเสื่อมนั่นเองค่ะ
ก็จริงครับผม เพราะว่าคนในสมัยนี้เนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายกันได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์แถมได้เงินอีกต่างหากก็เลยทำให้คนเราเนี่ยนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ผิดนะคะ เราต้องดูเป็นเรื่องๆไปค่ะ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำอะไรผิดๆหวังแต่ยอดไลค์ยอดแชร์อย่างเดียว
งั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าคลิปละครสั้นของเราในวันนี้เนี่ยไปเจอว่าคนที่อยากเด่นอยากดังจนต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงภัยเนี่ยจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
งั้นไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับตอนที่มีชื่อว่าวัยรุ่นหิวแสง ไปดูกันเลย
ใช่ บริการก็ดี และที่สำคัญส้มตำเลิศสุด ถูกใจถูกใจ ใช่ใช่เอ๊ะอย่างนี้เราน่าจะมากันอีกไหมนะ เฮ้ย อาทิตย์ สัญญาแล้วนะ ไปไหนกันช่วยด้วยใครก็ช่วยด้วยเราอย่ามาจับหลานฉัน
เดี๋ยวใจเย็นๆนะ ปล่อยตัวประกันก่อน แล้วอยากได้อะไรเขาบอกมา อยากได้หมู หิวใช่ไหม เอาหมูอะไรดี เอาหมูปิ้งหรือว่าหมูทอด หมูเด้ง
คุณตำรวจจะไม่คุยกับมันมันเมายาบ้า
เฮ้ย ไอ้บอม คนเมายาบ้าจับตัวประกันว่ะ
นี่อย่าไปสนนะนี่มาสนเรื่องยอดช่องเราตกก่อนดีกว่า จะทำยังไงเนี่ยจะหาคอนเทนต์อะไรมาให้คนดูมันเพิ่มขึ้นเนี่ย
มันจะไปยากอะไรวะ อยากได้ยอดไลค์ยอดวิวเพิ่มขึ้นใช่ปะ
ใช่
เปิดกล้องรอเลย เดี๋ยวฉันจะพาไปดู คนเมายาบ้า จับตัวประกันแบบ exclusive ใกล้ชิดสุดๆ เปิดกล้องเลย
เอาเปิดแล้ว
คุณตำรวจช่วยหนูด้วย หนูไม่ไหวแล้ว
มันทำอันตรายน้องเหรอครับ
หนูปวดฉี่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับคนเมายาบ้าจับตัวประกันแบบเป็น exclusive สุดๆแต่ก่อนอื่นฝากตีกระดิ่ง smoking กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เฮ้ยน้อง ออกไปก่อนมันอันตราย
ไอ้บอมไม่ต้องไปสนไลฟ์ต่อไปยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
700 700
โอ้700แล้วเหรอนี่นะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะครับที่ผมจะพามาดูนะครับคนเมายาบ้าจับตัวประกันแบบเป็นๆใกล้ชิดสุดๆ exclusive สุดๆนะฮะเป็นไงบ้างครับสวัสดีครับพี่นี่นะฮะคนเมายาบ้านะครับมากอดคอผมบอกเลยว่าใกล้ชิด
เฮ้ยพี่เปลี่ยนใจแล้วไม่จับน้องตัวประกันแล้วจับเองดีกว่าคนจะได้ดูพี่หลายช่องทาง
ไอ้บอมไอ้บอมช่วยด้วยไอ้บอมพอแล้วปิดก่อน
กดแล้วครับ
บอมเฮ้ยไม่ปิดไปเลย คนดูเท่าไหร่แล้ว
จะพันแล้วครับพี่
จะพันแล้ว พันแล้ว
แม่จ๋าช่วยลูกด้วย
เฮ้ยอย่าลง อย่าไม่กล้องนี่คนดูเยอะยัง
พันกว่าแล้วครับ
ดีมาก
พี่มันช่องผมพี่
เฮ้ยช่องเองช่องเองดิวะ
ขอเก็บหมวกก่อนได้ไหมพี่
ไม่ได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ช่องผมเลยครับเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกวัน ไหนอยู่ กดไลค์กดไลค์กดไลค์กระดิ่งตรงนี้นะจ๊ะ กดไลค์กดไลค์
ช่องผมนะพี่
เอ้ยฝากด้วยสิ ช่องผมก็มี
เดี๋ยวพาไปดูหมูเด้ง
ชัวร์นะ หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งไปเลยคุณตำรวจเร็วสิ
ดีนะที่ทางตำรวจเข้าไปช่วยไว้ทันไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้นี่ถามจริงเลยครับคิดอะไรกันอยู่ถึงได้ทำแบบนี้
พวกเราก็แค่อยากได้ ยอดคนดูมาดูไลฟ์ช่องเราเยอะๆครับ
โอ้ยนี่หิวแสงกันขนาดนี้เหรอเกือบจะตายฟรีแล้วนะเนี่ยคนไทยมีปัญหาก็เพราะพวกที่ต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแก ประเทศไทยมีปัญหาก็เพราะคนต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแก
คราวหลังเนี่ยถ้าจะทำคอนเทนต์อะไรก็ต้องมีเหตุผลอย่าอยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์จนขาดสติแบบนี้อีกนะครับ
เห็นแล้วครับ ไม่กล้าแล้ว กูจะเป็น panic ทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ
เฮ้ยดีเลยอยากให้คนเป็น panic แบบใกล้ชิด exclusive สุด
ๆยัง
ยังไม่ใกล้ชิดอีกเหรอครับ
ยังไม่หยุดถ่ายอีก
เราเอง
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โห เห็นกันแล้วนะครับว่าหิวแสงเกินเบอร์เนี่ยไม่ได้ทำให้ตัวเองเนี่ยเดือดร้อนอย่างเดียวนะครับแต่ยังทำให้สังคมเนี่ยเดือดร้อนอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะบางคนคิดแค่ว่าทำคอนเทนต์สนุกสนุกแต่แบบนี้เนี่ยมันไม่สนุกเลยนะคะถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ยอดแย่จริงๆ
จริงเลยครับผมแล้วคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคิดเห็นยังไงเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ไปฟังเลยค่ะะ
จริงๆ คือตาม common sense มันก็ไม่ควรไปไลฟ์สดหรือว่าไปทำคอนเทนต์ในสถานการณ์ที่เป็นอันตรายอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยคิดว่าในฐานะเป็น content creator อย่างเงี้ยควรจะคำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากๆค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา มันจะไม่ใช่คลิปตลกแล้วแต่ว่ามันจะกลายเป็นแบบคลิปสยองไปเลยค่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้อะค่ะเขาก็สนใจยอด engage ยอดกดไลค์มันเป็นแบบวัฒนธรรมส่วนหนึ่งของสังคมไปแล้วจริงๆ คือทำอะไรก็ควรจะคิดสักหน่อยอะค่ะ ถ้าสมมติอยากจะทำคลิปที่มันดูตลกตลกหน่อย น่าจะทำได้นะ โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายอะค่ะ
ไม่ค่อยเห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยเข้าใจว่าใครๆก็อยากทำในยุคนี้ แต่ว่าควรจะประเมินถึงความเหมาะสม แล้วก็ความสมควรความปลอดภัยในบริบทรอบตัวด้วยค่ะ อย่างเช่นในเหตุการณ์นี้นะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเอาคืนกลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทำคอนเทนต์อะไรเนี่ยควรระวังแล้วก็คำนึงความเหมาะสมมากๆค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นไปในแนวทางเดียวกันนะครับ ก็คือไม่เห็นด้วยนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ การใช้โซเชียลเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติสำหรับทุกคนนะคะ ที่ทำให้เราได้แชร์ไอเดียสนุกๆ พบปะผู้คน แถมยังสามารถสร้างรายได้ได้อีกด้วย แต่ถ้าเราขาดเหตุผล หวังแค่ยอดไลค์ยอดแชร์อย่างเดียวเนี่ย โดยไม่คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม แบบนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะคะ
เราลองคิดดูนะครับว่าถ้าสังคมของเราเนี่ยมีแต่คนหิวแสง แล้วคลิปสื่อโซเชียลของเรามีแต่คลิปที่มันปั่นและไร้สาระเนี่ยเราจะอยู่กันในสังคมแบบนั้นได้จริงๆเหรอครับ
พี่ปานพี่จีจี้คะหนูสงสัยว่าทำไมไม่มีหน่วยงานที่เซ็นเซอร์ค่ะ เข้ามาจัดการสักทีอะคะ
จริงๆเนี่ยมีอยู่นะครับ แต่ว่าโลกของเราเนี่ยมัน worldwide มากครับ ก็เลยทำให้การควบคุมเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมดจริงๆครับ
ใช่แล้วค่ะ เราต้องช่วยกันเซ็นเซอร์ ด้วยการไม่ดูไม่ไลค์แล้วก็ไม่แชร์ค่ะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีค่ะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า จากพฤติกรรมหิวแสง หิวยอดไลค์ยอดแชร์ จนขาดสติทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ขาดจิตสำนึกในข้อใด ข้อ 1 ความรับผิดชอบ ข้อ 2 ความมีเหตุผล ข้อ 3 จิตสาธารณะคำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้าภายในวันที่ 1-3 กุมภาพันธ์ 2568
ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมว่าหิวแสงเนี่ยไม่ผิดนะครับ ถ้าอยู่บนความมีเหตุผลแล้วก็อยู่บนความรับผิดชอบต่อตัวเองและสังคมครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนาน และก็ข้อคิดดีๆกลับไป แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า 11 โมงเช้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา